น้องทีม
ทีมรู้ไหมพ่อต้อง
วิดีโอ
จะดูหน้าจอ
โดน ทีมรู้ปะว่าพ่อต้องโดนอยู่แล้ว
นะพี่ปา ตก
โอ้เฮ้ย
ตกตกบอเรา
เฮ้ยมันเย็นนะ มันไม่ร้อน
ตกตกตก
เธอ
แม่ขยะ
ไม่คุยด้วย
โอ้ขยะขยะ
ทีม
โอ้โอ้
Acting เนอะ
โอ้ยพี่เบาเรือหน่อยเรือแรงเกิน
ป้านี้ก็จะระวังโทรศัพท์มากกลัวสุดๆ ลงนี้ไม่คือไม่ได้คืนนะทาม
แล้วก็กลัวอันนี้ตกนะพิมพ์ไฟ
มันไม่ได้คืนนะ
ทุกคนทุกคนทุกคนช่วยกันด้วยเรือเราไปเนี่ย ไปหาปลาหมึกยักษ์ขาแข่งกัน ตัวใหญ่ด้วย
ทีม
โอ้ยเนี่ยจะเลยตัวตาที่กลัวที่ปลาตา
เด็กหาเด็กอะไรจะ acting over
ปลาทะเลอย่างที่ค่ะ
นิดนึง
ได้ให้แม่เพียวฝึก
อารมณ์ดีเนอะ
หอยแม่น่ะ
รู้ดีเนาะเคยกินไหม
แป๊บนึงนะน้องอิดแป๊บนึงอีกจับไว้ก่อนอีกอีกจับไว้ก่อน พี่เจอที่ละ
แม่ปลาทะเลมันหอยปลากัดอะไรเลย
น้ำใส่
อันนี้ร้านยังไง ล้างไงอ่ะ โอ้อันนี้หลุด
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
แม่เคยหงปลาคนมีแบบนั้นได้ก็เป็นแล้วที่มันโผล่ตกไปนานแล้วนะ
พี่เขาเก่งอ่ะ
พี่เก่ง
ทีมทีมทำได้ไหมล่ะแบบเนี้ย
อีกขวาไป
มาทีละตัวลง
ขวา
ลง
โยน โอ้ยโยนไปใกล้เรือเขาทำไมอ่ะดึงกลับมาเทพอ เดี๋ยวมันเตะเรือเขาอีก
พีเห็นปลาหางนกยูงไหมน่ะ ตัวเล็กๆอ่ะเต็มไปหมดเลย
มันไม่มีมันอยู่ไม่ได้
ดูปลาหางนกยูงเปล่าเอาไปเลี้ยงบ้านเราสิ
ฮะไหน
น่าดูฝั่งนั้นอะ
ไหน เออปลากัดทะเล
ปลาหางนกยูงเยอะเนาะ
เออ
ปลากัดทะเล
เยอะมากเอาทีมไปกินได้เลยทีระวังหอยเมลเวอร์
อุ้ยปลาปลากัดทั้งหมด
ลองแมงกะโอ้เหมือนกัน
อันนั้นอันนี้เราเอาโทรศัพท์จุ่มจุ่มถ่ายได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
ใครให้ลูกคุณลองอ่ะ
เอาแล้วที่มันดำน้ำที่มา
มัน